ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่นี่ฮะ โอ้วรพจน์การช่างนะครับนี่ฮะ ด้านหลังเราก็จะเป็นรถตีดินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะสำหรับรถเกี่ยวของวรพจน์แล้วก็ รถตีดินนะครับ เดี๋ยวเรามาเที่ยวชมในอู่นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ อ่าครับผมก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะพฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าว นี่ครับรถเกี่ยวของวรพจน์การช่างนะครับ วันนี้อาจจะฟังดูเสียงเหนื่อยๆไปหน่อยนะฮะวันที่สิบแล้วที่เดินทางกันอยู่ในละแวกนี้ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เนี่ยวรพจน์การช่างกำลังประกอบฮะยังไม่เสร็จที่จะส่งลูกค้าอยู่ ยังประกอบกันไม่เสร็จเลยฝุ่นเกาะแล้วนะครับเช็ดไปไม่กี่วัน ก็มันเกาะเหมือนเดิมครับเพราะว่าตรงนี้ลมมันพัดแรงนะครับ ฝุ่นก็เยอะ ก็เลยมาเกาะเกาะหน่อย ฝุ่นขอเกาะหน่อยนะครับ เกาะดังหน่อย <laughs> เกาะวรพจน์ดังนะครับสำหรับฝุ่น ก็ สำหรับอู่วรพจน์นะฮะจะมีรถเกี่ยวข้าวรถตีดินนะฮะเนี่ยคันนี้นะฮะจะเป็นรถตีดินนะครับรถ อ่าอะไรบ้างรถฉีดปุ๋ยฉีดยานะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกบ้าง นะฮะก็จะมีใหม่ๆมาเรื่อยฮะสำหรับอู่วรพจน์นะฮะพี่โต้งนะครับจะคิดมา เรื่อยๆนะครับสำหรับลูกเล่นของอ่าอู่นะครับ เนี่ยยังไม่เสร็จนะครับคันนี้ แต่ตอนที่ออกอากาศนี้ก็น่าจะเสร็จไปแล้วนะครับส่งลูกค้าไปแล้วนะครับ เนี่ยอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยฮะแล้วก็อย่าลืมโปรโมชั่นของพฤกษาฟาร์ม ซื้อรถเกี่ยวในนามของพฤกษาฟาร์มเรามีค่าน้ำมันค่าเดินทางให้นะครับ ห้าพัน บาทต่อหนึ่งคัน นะติดต่อมาได้ที่พฤกษาฟาร์มนะครับศูนย์ แปด หก เก้า สี่ เก้า สาม ห้า เก้า หนึ่ง คันนี้ก็ยังไม่เสร็จครับขึ้นโครงร่างไว้อ่าเพื่อส่งลูกค้านาปีปีนี้แหละครับสองห้าหกสามนี่แหละ มีอยู่ อ่า กี่คันนะ เมื่อกี้ไม่ได้นับ นี่ก็เป็น รถฉีดปุ๋ย ฉีดยา หว่านปุ๋ยฉีดยา ไม่ใช่ฉีดปุ๋ย หว่านปุ๋ยฉีดยาของวรพจน์นะครับ มีลูกเล่นใหม่ๆ มีอะไรใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะเลยครับ นี่ฮะของเสี่ยโต้งนะครับ เนี่ยเทรลเลอร์ บรรทุกรถเกี่ยวของเขาวรพจน์การช่าง ขออภัยฮะวันนี้เหนื่อยจริงๆ วันสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่ใช่วันสุดท้ายดิ <laughs> อ่า อู่สุดท้ายที่กำลังถ่ายอยู่นะครับ ก่อนเดินทางกลับใต้ เนี่ย ก็เพิ่งกลับมาจากเกี่ยวข้าวกัน แล้วก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะฮะที่เรามาถ่าย ก็ไม่มีใครอยู่ที่อู่เลย เมื่อกี้ก็คุยกับป๋าเต็มไปนะครับ ขออนุญาตป๋าเต็มถ่ายนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับการอนุญาตในการถ่ายทำตรงนี้นะครับ ไม่ได้เจอพี่โต้งนะครับวันนี้ นะฮะ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ สอบถามเข้ามาก่อนที่ ศูนย์ แปด หก เก้า สี่ เก้า สาม ห้า เก้า หนึ่ง นะครับ เราพฤกษาฟาร์มยินดีให้คำแนะนำกับท่านนะครับ นี่ฮะ มีบริการแมคโครด้วย นะครับ ผู้นี้ มีพร้อมครับ รถเกี่ยวข้าวใครติดลมอยู่ <laughs> เดี๋ยวโทรหาพี่โต้งให้ไปลากให้นะครับ <laughs> สำหรับลูกค้าของวรพจน์ เนี่ยก็ ไปเกี่ยวมาออกเกี่ยวมานะครับ แล้วก็คันนี้ก็น่าจะไปรันมาแล้วนะครับ ออกงานมาแล้วเกี่ยว นะครับ แล้วก็ล้างจอดโชว์ไว้ เตรียมส่งลูกค้าแล้วครับคันนี้ สะอาดเอี่ยมแล้วครับ เนี่ยจอดเตรียมส่งลูกค้า สำหรับวรพจน์การช่าง ด้วยสเปคด้วยเครื่องด้วยช่วงล่างอะไรต่างๆครับ เดี๋ยวสอบถามแนะนำครับ <laughs> สอบถามเข้ามาได้ฮะ เดี๋ยว เรานะครับพฤกษาฟาร์มยินดีที่จะให้คำแนะนำกับท่านในเรื่องของราคา ในเรื่องของสเปคอะไรต่างๆ ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวกลางมีไหมหรือว่ายังไงสนใจก็ ติดต่อมานะครับ สำหรับคนที่รู้แล้วรู้จักอู่แล้วก็ไปที่อู่ก็ได้หรือว่าจะติดต่อเรามา <laughs> นะครับ ก็ได้ดังนั้นครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งฮะ เดี๋ยวลากันไปก่อนคลิปนี้เราให้มาดูสั้นๆ วันนี้ไม่รู้จะถ่าย อะไรยังไง ไม่มีใครอยู่ซักคนเลยนะครับ ที่จริงจะมาถ่ายตอนที่ช่างกำลังประกอบรถนะครับ แต่วันนี้ก็ไม่ได้มีใครอยู่ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ลากันไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็คลิปหน้านี้เดี๋ยวหลังหลังจากคลิปเนี้ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูการเกี่ยวของวรพจน์กันนะฮะ ไปเจอของเจ้าแบงค์กันนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ